แอป Lazada สั่งสมุดโน้ต ปากกาไฮไลท์ ไส้ดินสอ แล้วก็ปฏิทินมา ห้าอย่าง อันนี้เข้าแอป Lazada อันนี้ก็รายการสั่งซื้อของฉัน แต่รายการสั่งซื้อของฉัน สไลด์เลื่อน สั่งไปวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองหนึ่ง ของมาส่งวันเนี้ย วันที่หกกุมภา สองหนึ่ง รอเกือบเดือนนึงเลยอะ โคตรนานเลยอะ เนี่ยคำสั่งซื้อแตะเข้าไป อันนี้ก็ชื่อ ชื่อ ชื่อนามสกุลเรา เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ที่อยู่ อันนี้ก็สินค้าที่เราสั่งไปอะ สมุด ปากกาไฮไลท์ สมุดโน้ต แล้วก็ไส้ดินสอ ปฏิทิน สั่งไปวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองหนึ่ง สิบเอ็ด มกราคม สองหนึ่ง ห้าอย่างมัน หนึ่งร้อยเจ็ด บาท ค่าจัดส่ง สี่สิบห้า ลดไป สามสิบแปด มันเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท ทีนี้ให้มาดู ทีนี้เราต้องมาดูราคา ราคาวันที่เราซื้ออะ แล้วแต่โฮมลงมาก่อน ราคาวันที่เราซื้อที่เรา capture ไว้อะ อันนี้ราคาสมุดโน้ต อันนี้สมุดโน้ต ห้าสิบหก บาท ห้าสิบหก บาท ลด ลด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเก้า บาท สมุดโน้ต นี่ปากกาไฮไลท์ ปากกาไฮไลท์ สี่สิบ บาท ลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบสอง บาท อันนี้สมุด สมุดโน้ตอีกเล่มหนึ่ง อันนี้ สามสิบห้า สามสิบห้า ลด สี่สิบเก้า เหลือ สิบแปด บาท สามสิบห้า บาท ลด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือสาม เหลือ สิบแปด บาท แล้วก็อันนี้ไส้ดินสอ ไส้ดินสอ สิบเจ็ด บาท สิบเจ็ด บาท ลด สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้า บาท ไส้ดินสอโดนแกะมาด้วยอ่ะ นี่นะ มีรอยแกะออกมาด้วยอ่ะ ไส้ดินสอ สอง บี อันนี้ปฏิทิน ปฏิทินน่ารักดีอ่ะ ปฏิทิน ห้าสิบห้า บาท ลด สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเก้า บาท โอเค ห้าอย่าง หนึ่งร้อยสิบสี่ ก็ถูกใจดีอะ แต่อันนี้มันมีรอยแกะออกมา งั้นแตะโฮมลงมา เข้า Lazada ต่อ เมื่อกี้เขามาส่งยังไม่ยังไม่ขึ้นว่าจะส่งสถานะ สถานะยังไม่ได้ขึ้นว่าจะส่งสำเร็จแล้ว ที่จริงมันต้องขึ้นสถานะจะส่ง ตรงนี้มันขึ้นว่าจะส่งสำเร็จยังขึ้นแพ็คอยู่เลย เขาลืมกดมั้ง โอเค แอป Lazada สั่งของมาห้าชิ้น สมุดโน้ตปากกา แล้วก็ไส้ดินสอ แล้วก็ปฏิทิน ปากกาไฮไลท์ ห้าอย่างหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบสี่บาท โอเค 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 ถูกใจดี